ค่ะเหนือเดี๋ยวเราก็จะไปมาเก๊ากันอีกนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทราบว่าเออทีมผู้หญิงไทยนะ ก็ไปสร้างชื่อไว้เหมือนกันนะ ขอภาพเลยนะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เอ่อเราก็เตรียมพร้อมนะ ที่จะลงแข่งขัน การแข่งขันที่นั่นนะคะ เขาไม่ได้บอกเราหรอกว่าจะให้เราไปวิ่งระยะทางเท่านั้น หรือจะไปเอ่อตีเทนนิสหรือจะอะไรนะ
สิบสองคนแล้วครับ
สิบเอ็ดคนนะคะ
สิบเอ็ดคนนะ
อาจารย์ต้องร่วมแข่งด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่อะ
ค่ะ
ก็ไปสิบคนหัวหน้าทีมจะไปนั่งที่ที่พิธีที่ที่พวกหัวหน้านั่งสิ
หัวหน้าทีม ครับ
อ่า โอ้โห กระดูกแข็งมากไปหน่อยเล่นไม่ไหว อ่า นี่ก็อยู่บนอัฒจันทร์นะคะ แล้วประเดี๋ยวเขาก็จะลงไปในข้างล่างที่จะไปแข่ง ส่วนผู้ใหญ่นะ ก็ไปนั่งอีกที่หนึ่ง คอยปรบมือคอยเชียร์นะคะ นี่นักกีฬาก็ลงสนามนะคะ เอ่อกติกาที่จะเล่นเนี่ย เดี๋ยวจะอธิบาย พอลงสนามเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะต้องสุมหัวกันนะ เอ่อ ในที่เขากำหนดให้ให้ทำเนี่ย อ่ะ เขาจะให้ออกกำลังกายก่อน อันนี้ก็ซ้อมกันมาหนเดียว แล้วก็ให้มา เอ่อ ทำแอโรบิก เอ็กซ์ไซส์ เป็นสิ่งที่ประเสริฐสำหรับการที่จะชะลอความแก่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องยืดเป็นอ่ะ ยืดเหมือนกับที่เรายืดนะ แต่เราไปสอนเขาแล้ววิธีที่ใช้เพลง อ่า แต่นี่เป็นของเมืองมาเก๊านะคะ ก็ทุกคนต้องทำเป็นแอโรบิกของเขาเนี่ย เขาจะสอนให้
อันนี้หมายความว่าแต่แต่ละชาติใช่ไหมเนี่ย
นะคะก็สวยดี ทุกชาติมายืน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 เรียงเลยนะคะ
เอออยู่เนี่ยนะครับ ครับ
คนที่จะแข่งทั้งหมดน่ะ เราก็นั่งอยู่บนอัฒจันทร์นะ เราไม่ต้องไปทำ แล้วลูกน้องทำ ไม่ใช่ลูกน้องด้วย คือสมาชิกสภาสตรีที่เดินทางไปด้วยนะ
ครับ
ก็เป็นผู้แทนประเทศไทย นะคะ ทีนี้ก็นี่คือ ที่ตรงที่กรรมการ คือ คือพวกเรานั่งอ่ะ คือพวกเรานั่ง แล้วเสร็จแล้วก็ตัวคนสูงๆผู้ชายนั่นน่ะ ก็เป็น รัฐมนตรีประจำกระทรวง ท่องเที่ยวกีฬาอะไรอย่างนี้ทำนองนั้นจำไม่ไหว
ครับ ครับ ของมาเก๊านะ
หน้าของมาเก๊า อ่า ถัดไปเลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะเปิดพิธีทำพิธีเปิดนะคะการแข่งขันนะคะ แล้วก็อ่าเรา จะอันนี้พวกคนผู้แทนคนผู้แทนไทยนี่ไม่ได้ถือโอกาสนี่จะต้องถ่ายรูปไว้ก่อนนะเขา active มาก แล้วก็จะรื่นเริงมากๆ จะถ่ายรูปกับชาติอื่นๆอยู่เสมอนะคะหาถัดไปเลยค่ะ ไปเร็วๆอะค่ะ เนี่ยก็จะมีทุกคนทุกทีมจะมีเครื่องแบบของตัวเองนะคะ ของเราเนี่ยก็จะเป็นคอปกไม่เป็นธงชาตินะ แล้วก็ที่ที่กระเป๋าเสื้อก็จะมีธงชาติ คลิปที่ที่แขนนะคะ ก็จะเป็นรูปธงชาติไทยเหมือนกัน ก็จะใส่กางเกงดำนะคะ รองเท้าพละสีขาว แล้วก็เสื้อก็ขาวด้วยค่ะ ถัดไปเลยค่ะ ฮะตอนนี้ก็เตรียมตัวจะลงสนามนะคะอ่าก็สู้ๆกันหน่อยค่ะนะคะรู้สึกรื่นเริงมากเลยนะถัดไปเลยค่ะไปเร็วๆเลยไปเร็วๆเลยค่ะรูปเยอะเหมือนกันนี่รับถ้วยนี่ก็แปลว่าได้ที่หนึ่ง
อ่า
ที่ความจริงแล้วมันควรจะอยู่ว่าแข่งยังไงกันก่อน
อ่า
แต่ว่าแล้วก็ประกาศว่าตอนที่ประกาศตอนที่รับนี่เรารู้แล้วว่าของเราได้ที่หนึ่งนะคะหาถัดไปค่ะ ไม่รู้ว่าไอ้ตอนที่เล่นเนี่ยมีหรือเปล่านะคะหาถัดไปเลยค่ะอันนี้ก็นักกีฬาลงสนามเราแต่รูปมันไม่ได้เรียง ย้อนไปย้อนมาไม่มีค่ะถัดไปค่ะ อ่านี่คือถ้วยทั้งหลายที่เขาจะให้เราแล้วก็พอเราได้นี่หัวหน้าทีมนะคุณวินะคะปิยพัฒน์นะคะก็เป็นคนที่เรียกว่าเรื่นเริงสุดฤทธิ์เลยเพราะว่าเขานำชัยชนะมาสำหรับผู้หญิงที่เรียกว่าเป็นสภาสตรีทั้งหลายเนี่ยโอ้บางประเทศเอาเด็กๆมานะเต็มเลยนะของเรานี่ไม่นะคุณย่าคุณยายทั้งนั้นนะค่ะเดี๋ยวอาจจะมีภาพบางภาพถัดไปเลยค่ะอันนี้มันโพสต์นะอันนี้วันสุดท้ายนะคือคือเลี้ยงอำลาแล้วล่ะแล้วก็ก็จะต้องไป พูดนิดหน่อยเป็นการอำลาอะไรเงี้ยแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีการละเล่นของ เล็กๆน้อยๆเพื่อให้เขา เนี่ยทุกคนก็ มีความสุขละโอ้คนจีนร้องเพลงเยอะเหลือเกินไม่แล้วเราก็มีในทีมของเราเนี่ยที่ร้องเพลงจีนเป็นนะนะเขาก็ได้ไปร้องด้วยค่ะถัดไปค่ะหมดแล้ว
ครับ
อ่าหมดแล้วก็เอาแค่นี้ก่อนตายจริงยังไม่ได้ถ่ายมันเลยอะว่าแข่งกีฬายังไง
อาจารย์แข่งอะไรบ้างคะอาจารย์อาจารย์เล่าได้ไหมคะ
เดี๋ยวเล่าตอนที่มีภาพนะ
ค่ะ
เขาจะมีอ่ะห้าอย่างเนี่ยเหมือนกับวิ่งผลัดนะเหมือนกับ
ค่ะ
ครับครับ
ถ้าทำอันนี้เสร็จแล้วถึงจะไปทำอันนั้นต่อ
ครับครับ
ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยถึงจะไปทำต่อ
อ๋อ
แต่อันแรกนี่คงขำสุดน่ะ
ครับแต่ได้
ถ้าใครเป็นเด็ก
ได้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 ภาพมานะ
ได้ภาพมา
อ่าโอเคว่าเอาไว้คราว
เอาเอาไว้แพรมให้หน่อยฮะอันแรกเนี่ยนะเอ่อถ้าใครเล่นฮูลาฮูปไม่เป็นนะในทีมสิบคนนะ
เออ
เล่นเล่นฮูลาฮูปเนี่ยนี่เนี่ย
ไม่ใช่ความง่าย
วนได้ถึงสิบอ่ะ
ไม่ใช่ความง่ายนะ
ทำไม่ได้หรอกฮะ
ใช่
ขนาดเล่นไม่เป็น
เอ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 ลสาย
โอ้ในสิบคนนั้นน่ะต้องมีสองคนที่เล่นฮูลาฮูปเป็น
เออ
ใช่ไหมก็แล้วต้องสองคนนั้นต้องทำเสร็จสิบครั้งนะ <laughs> ปรากฏว่าคนที่เล่นน่ะก็ใช้ไอ้สมัยใหม่ที่มันมีน้ำอ่ะมันก็มีน้ำหนักแล้วมันก็ง่ายกว่ารุ่นเด็กรุ่นนี้จะเล่นอย่างนั้นแต่ไม่ใช่เขาเอาแบบ
เออ ครับ
โบราณมาเบาหวิวเลยนะโอ้
ใช่เบาหวิวนะ ถ้าถ้าเราอยู่หลังมาล่วงใช่ไหม
ค่ะแล้วนี่ก็คือเคล็ดที่ทำให้คนไทยเราชนะล่ะ
ครับ
คือเนื่องจากว่าเราไม่ได้เอาคนที่อายุน้อยไปที่เขาไม่รู้จักไอ้ฮูลาฮูปแบบ แบบเดิม
อืม
อ๋อค่ะ
อ่าที่ต้องทำให้ได้ให้สิบเนี่ยแล้วก็ต้องลุ้นกันนะเพราะไม่ได้เล่นมาตั้งนานนมเนละและไอ้พันนี้ก็หาไม่ได้ละไอ้ไอ้แบบเก่าที่เราเล่นกันแล้วสรุปแล้วเราทำเสร็จก่อนอันแรกอ่ะ
ใช่ ก็แสดงว่าเราประสบความสำเร็จนะ
อ่า ค่ะ
ที่เราชนะมาได้ถ้วย ครับก็ผมว่าผมว่า
ก็เป็นเครื่องมือออกกำลังกายที่จะลดเอวแบบหนึ่งนะคะ
ผมว่าคนไทยเนี่ย คนไทยเนี่ยนะ มันปฏิภาณระไว
อ๋อเขาก็เรียกว่าหัวหน้าทีมที่ลงไปนะคุณวิเนี่ยก็ต้องจัดให้ได้เลยนะว่าสองห้าห้าอย่างกีฬาห้าอย่างเนี่ยจะกำหนดให้ใครไปอยู่ตรงจุดไหน
นะฮะปฏิภาณระไว ครับ
เราก็จะต้องหาคนที่เดี๋ยวนั้นเลยเล่นได้จริงๆนะแล้วก็ไปซ้อมเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ทุกคนซ้อมหมดแล้วก็แข่งกันเลยทั้งหมดก็น่ะสรุปแล้ว เราก็เอาชัยชนะมาซึ่งเป็นครั้งแรกค่ะหลังจากที่เขามีการประชุมอย่างเงี้ยมานานพอสมควรแล้วแล้วเราก็ไปกันหลายปีแล้วปีนี้เราก็ได้ถ้วยมาให้ประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่ที่สภาสตรี
ครับ แล้วปีต่อไปก็จะจัดที่ไหนครับบอกไหม
อ๋อที่เดิมเพราะว่ามาเก๊าเขารวยเหลือเกินเขารวยคือต้องเป็นประเทศที่มีงบประมาณ
อ๋อ ครับครับ อืม
นะคะและมีสถานที่หนึ่งสถานที่อย่างเงี้ยที่จะไปแข่งกันได้สถานที่ที่จะฟังปาฐกถาที่จะมีวิธีว่าทำไงถึงจะออกกำลังกายได้เราก็เป็นคนหนึ่งที่พูดนะสิบนาทีก็เอาเพลงดั้งเดิมของเราอะ
ครับ
I have a dream อะนะคะโอ้ชอบมากเล่นหนเดียวเป็นหมดใครเจอหน้ากันก็จะบอก I have a dream อ่าทุกคนมีความฝันทั้งนั้นก็เป็นกิมมิคที่เราเจอกันส่วนมาเลเขาก็มีอ่าทักทายฮะจ้องหน้าจ้องตากันแล้วก็หัวเราะเพราะถือว่าการหัวเราะของเราใช้ร้องเพลง
ครับ
แล้วก็ใช้ท่าทางประกอบลีลาประกอบเพลงของเขานี่ใช้เจอกันแล้วให้หัวเราะให้ได้คือคนนี้ก็บ้านะถ้าสมมุติว่าจับมือกันจ้องตากันแล้วอีกคนหนึ่งหัวเราะอยู่นั่นอีกคนมันก็หัวเราะตามอีกคนนึงก็เลยหัวเราะหัวเราะหัวเราะแล้วทั้งเราก็หัวเราะได้ก็ก็เป็นวิธีของมาเลนะคะที่ที่ง่ายๆ
ครับ ครับ สิบสองประเทศนี้เป็นพวกเอประเทศเอเชียและแปซิฟิกใช่ไหม
ใช่แถวนี้ค่ะ
ครับ
คือคือเรามีอาเซียนนะคะเอ่อเพราะนั้นโดยผ่าน เอ อี ซี เนี่ยเขาก็จะเชิญอันที่หนึ่งประเทศในกลุ่มอาเซียนนะคะเช่นมาเลอินโดไทยนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อแต่เราไม่เห็น ประเทศลาวเขมร กัมพูชาแต่เราไปเห็นไต้หวันฮ่องกง มาเก๊า ปักกิ่ง ทดแทนอ่ะ
เอเชียแปซิฟิกดิ
คือจีนเนี่ยเขาส่งมาหลายเมืองมากอย่างที่อาจารย์รู้ว่านี่เขตปกครองพิเศษมาเก๊าเขตปกครองพิเศษฮ่องกงไต้หวันเขาไม่ได้โกรธกันนะ
ครับ
ผู้หญิงเขาเข้ากันได้หมดเลย นะคะแล้วก็เขาก็เชิญคนไต้หวันก็เป็นทีมหนึ่งที่มาเล่น
ค่ะ
นะมาเล่นแอโรบิกแล้วก็ร้องเพลง คนจีนเนี่ยมีอยู่อย่างนะ overseas เยอะเหลือเกินคือคนจีนที่ไปอยู่ไต้หวันคนจีนที่อยู่ฮ่องกงคนจีนที่อยู่มาเลอินโดเขาจะมีคนที่แม้แต่คนไทยเราก็จัดคนที่พูดแมนดารินได้ร้องเขาจะร้องเพลงได้เพราะฉะนั้นพอเขาเปิดคาราโอเกะขึ้นมาเนี่ยลองคิดดูแล้วกันนะเทียนมีมีเนี่ย
เออเทปเอมี่เนี่ย
มันร้องกันได้ทุกคนนะนะมีแต่เราอะเราก็ทำปากไป เออปรากฏว่าก็ถูกนินทาเพราะว่าเขาบอกว่า เนี่ย ดอกเตอร์วีนาเนี่ยต้องฟังภาษาจีนออกได้บ้างล่ะ เพราะทำไมเข้าใจว่าต้องทำอะไร คือจริงๆแล้วมันเป็นไอ้ international นะ
International
นะ
ต้องเพลงนี้นะอ่า
เพลงแล้วก็การร้องเพลง บางทีเพลงที่มันชินหูอ่ะ
อ่า
เราก็พอที่จะดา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 
ดรวินาไต้หวันเนี่ยนะที่ผมเคยไปอยู่เนี่ยนะ พอเข้าไปนี่มันไม่ไม่ได้เหมือนที่เราคิดหรอก เพราะว่าตามถนนหนทางก็จะเปิดเพลงนะครับกันตลอดเวลาเลยคล้ายๆมันเป็นประเทศที่มีความรื่นรมย์นะ
เพลงเยอะเกิน ใช่อ่ะ
สนุกสนานอะไรตาง
เนี่ยวันนั้น่เราแค่แทบตายเลยนะ เพราะว่าไม่จบอะร้องเพลงไม่จบ แล้วก็เดี๋ยวก็ทีมนี้ก็จะขึ้นไปร้องอีกร้องอีก
ๆอ่า
แล้วก็ก็จะชวนให้ทุกคนทำท่าทำทาง เลยกลายเป็นว่าทุกคนสร้างสร้างไอเอ่อเราก็บอกบอกว่าทุกคนมีเสรีภาพในการที่จะสร้างแบบของตัวเอง ท่าทางที่คิดว่าตัวเนี้ยเพลงเนี้ยจะใช้ออกกำลังกายได้
ครับ
วันทีนี้ขึ้นเวทีแล้วอ้าวกันใหญ่เลยสินะ ไม่ยอมจบมาสามทุ่มสี่ทุ่มเหนื่อยใช่ละ อ่าก็เรียกว่าเรียกว่าไปเที่ยวนี้ก็ได้การออกกำลังกาย
ครับ
แล้วก็หลักการดูเหมือนจะ ไม่ว่าจากปักกิ่งมาหรือไต้หวันมาเนี่ยนะพอฉายบนสไลด์เนี่ยคือพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนกัน การออกกำลังกายทำให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยลดลงเป็นยาอายุวัฒนะอย่างหนึ่งขยับเขยื้อนนะ movement คือไม่ถึงกับต้องถ้าเราอายุเยอะอย่าไปคิดว่าเราต้องออกไปวิ่งเหมือนกับคนอายุสามสิบเราอาจจะนั่งก็ได้กับที่เนี่ยเราออกกำลังกายหรือเราอย่าลืมหัวเราะกับเพื่อนกับฝูงพอเจอหน้าเขาบอกอย่างมาเลเนี่ยเขาสมาคมของเขานี่เจอหน้าต้อง
ครับ
shake hand แล้วก็หัวเราะ
บางทีหัวเราะจนเหนื่อยท้องแข็งเลยค่ะ
ก็
ว่ามันตลกดีอะนะ
คล้ายๆเป็นเป็นกลุ่มเขานะ
ค่ะ
ผมเคยดูฟิลิปปินส์ในกลุ่มเนี้ยกลุ่มประเทศที่อยู่บริเวณนี้เขาจะร้องหัวเราะอย่างที่ว่าเนี่ยนะ เออผมเคยเห็นรู้สึกจะมาออกทีวีเราด้วยเจอกันก็แข่งกันหัวเราะเนี่ยนะ
อ่า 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 อ่าหัวเราะ
อ่าก็ก็เป็นวิธีที่
เขาบอกว่าจากมาเลถึงปีนังเลยล่ะเขาจะใช้วิธีเอ่อ
อ่า
shake hand แล้วก็หัวเราะ นะจนกระทั่งไม่ใช่เพื่ออะไรเพื่อให้หายใจลืมหายใจอะบางทีอะเออยิ่งเจอกันนะยิ่งไม่หายใจเลยมัวแต่นึกว่าจะพูดอะไรกันนะเขาก็เลยบอกว่า ก่อนอื่นเลยก็คือว่า หายใจให้ได้เนี่ยหัวเราะให้ได้นี่เป็นวิธีหนึ่งนะก็หวังว่าไปเที่ยวนี้กลับมาแล้วเราจะลดน้ำหนักได้เราจะมีเอวที่บางลงนะโดยไปหาฮูลาฮูปมาเล่นก็เล่นไม่เป็นฮูลาฮูปเขาบอกให้ว่ายน้ำก็ว่ายน้ำไม่เป็นก็คงดีหรอกถ้าไม่ได้ขยับเขยื้อนเนี่ยนะก็ก็
ก็
สุขภาพก็ก็จะแย่ลง
แต่ แต่แต่ดรมนัยเอ่อที่ผมสังเกตเนี่ยนะ
เราเราทานดี เราเลือกสมุนไพรดี
อ่า แต่ว่ามีข้อแม้อยู่อันหนึ่ง เวลาไปต่างประเทศเนี่ยโดยมากผมก็เหมือนกันแหละ กลับมาเนี่ยเราต้องทำ
อืม
นะต่อมาเราต้องทำทำนะ
น่า
อ่าเราทำอย่างนี้เราต้องได้แต่เมื่อสักพักนี่เอาเราเอ๊ะทำไมเราลืม
อืม ค่ะโอ้แต่ได้คอมเมนต์ที่ดีมากเลยนะ ทุกคนจะวิ่งมาถาม เพราะว่าเขารู้ว่าเราก็อายุเยอะแล้วถ้าถามว่าผิวอะทำไมดี แล้วก็บอกสมุนไพร คนไทยมีสมุนไพรดีมาก ตั้งแต่ตะไคร้ซึ่งขับขับปัสสาวะ ไปจนถึงขมิ้นชัน
อ่า
อบเชยนะเรามีสมุนไพรที่ดี แล้วเราก็บอกด้วยว่า เดี๋ยวนี้เรานอกจากสมุนไพรแล้วนะ เราก็ยังปลูกอาหารตามธรรมชาติ เช่นเราปลูกกล้วยหอม โดยไม่ต้องใช้โดยปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยหมักเนี่ย
อ่า
มันจะได้ดูดสารดีๆเนี่ยมาให้นะ ก็เขาก็บอกบอกว่าเออวิธีของเราในการเลือกรับประทาน แล้วทานพวกสมุนไพรเยอะๆจำตะไคร้อย่างเงี้ยเขาสุดท้ายก็พาไปทานอาหารไทยอยู่นะ
อ่า
ก็จะมีการเนี่ยใช้ตะไคร้เยอะจะใช้ขิงข่าเอ่อแล้วก็มีแกงอะไรเงี้ย โอ้ ทุกคนก็บอกโอ้มันนี่เองอ่ะ คนไทยเนี่ยเบิร์นหมดนี่ ทานพริกไทยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็ช่วยได้มาก
มะนาวทานขมิ้นชันของอาจารย์มีคนทักว่าผิวดีขึ้นค่ะ
นะ ใช่
อืม
ก็ควรจะมาทาน
ก็ ก็ผิวดีเลยอ่า
ค่ะ ค่ะก็แนะนำไป
ความจริง
ผิวดีเลยล่ะมะนาว
ครับครับ
ค่ะ
อ่า
พริกไทยความจริงพริกไทยนี่นะ คนจีนเขาใช้เยอะเหมือนกันนะที่ผมมาดูสังเกตดูคือ
พริกไทยอ่อนนะใช่เยอะใช่เยอะ
เอ่อเป็นอืม แล้วคนจีนเวลาเดินทางเข้ามาในเอเชียของเราเนี่ยโดยมากก็จะมาเก็บว่าเครื่องเครื่องเทศเนี่ย
เขาเขาเขามาซื้อเครื่องเทศ
อืม อืม
เออบนโต๊ะเนี่ยชอซุปก็จะต้องมีพริกไทยเหมือนฝรั่ง
ครับครับ
ค่ะ
เหมือนฝรั่ง แต่ว่าการที่จะเอามาใส่ในอาหารเลย แล้วเห็นเป็นเขียวๆอะไรเนี่ย จะมีร้านอาหารไทยเนี่ยแหละที่จะเรียกว่าผัดผัดเผ็ด แกงป่าทุกอย่างมีพริกไทย เดี๋ยวนี้คนไทยก็ส่งอาหารผลิตเอ่อพวกเนี้ยเกษตรเนี่ยออกไปตามร้านอาหารไทยนะ
อ่า
เยอะแยะบางทีเขาก็มาเอา อืม จะมีคนนำเข้าเป็นเรื่องเป็นราวเลย เพราะนั้นก็จะเกิดกลุ่มคนไทยนักธุรกิจ ซึ่งเป็นเรื่องเป็นราวที่อยู่ที่เมืองมาเก๊าเขาก็บอกว่าที่ดินที่นี่แพงเหลือเกิน บ้านช่องหรืออะไรเนี่ยก็เป็นอพาร์ตเมนต์กันแทบทั้งนั้นน่ะ
เอมาเก๊ามาเก๊าเนี่ยเป็นเขตปกครองพิเศษเหมือนกับสิบสองปันนาจะจะจะระบบเดียวกันหรือเปล่านะที่ทุกอย่างจะเป็น่ของรัฐ
ใช่ค่ะ ใช ใช่ก็ไม่ถึงอย่างนั้น เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ถ้าอาจารย์สนใจนะ ลองลองลองจองตั๋วเครื่องบินดู แล้วก็เราก็จะคุย เพราะว่าคุณอ้อยเขาบอกว่า ถ้าไปถึงที่นั่นนะเขาจะจัดการต้อนรับแล้วเดี๋ยวเขียนแพ็กเกจให้ว่าจะไปไหนบ้าง แล้วก็พาไปเที่ยวในหมู่กลุ่มคนไทย
ครับ
ซึ่งไม่มีใครทำได้อย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็จะไปเที่ยวสถานที่ อืม เดี๋ยวจะให้ดูรูปของเอ่อ พระแม่กวนอิมนะคะซึ่งทำใหญ่มาก แล้วก็เรียกว่า curve สวยอ่ะคือเป็นองค์ที่สวยมาก สวยงามนะคะแล้วก็เริ่มมีคนเข้าแถวไปไปไหว้นะคะอย่างเงี้ยคือเขาก็ไปเป็นสัญญาสัญลักษณ์ของเมืองเขาจะสวยมากแล้วองค์โตมากเป็นเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่ยืนประทับยืน
ครับเอ่อเจ้าแม่กวนอิมก็รู้สึกว่าเป็นที่เขาสร้างสร้างกันทั่วๆไปนะ
ค่ะ
ก็ไปสิบสองปันนาก็เจอเจอเจ้าแม่กวนอิมอยู่
น่าน่าสนใจน่าไปมาเก๊านะคะจะ
น่าน่าไป
ลองให้พี่ต้นจัดโปรแกรมดู
ลองจัดโปรแกรมดูนะคะ แล้วเราก็จะติดต่อกับคุณมะนาว
ชื่อมะนาวเหมือนมะนาวเลย
มะนาวเหมือนกันเนี่ยเป็นผู้
น่า
ค่ะ
ช่วยของคุณอ้อย
อ้าววันเอ๊ะ
คือ
ครับ
อ้อยกับมะนาวเนี่ยมันทำให้มีรสชาตินะ ก็คุณคุณอ้อยกับคุณมะนาวเขาประวารณาแล้ว แล้วถ้าไปมิถุนาดีที่สุด เพราะจะพาไปซื้อไอ้ ไอโฟน หกอ่ะที่จะออกมาเดือนมิถุนา ต้องถามคุณอ้อยว่าสักประมาณวันที่เท่าไหร่ ไปแล้วไปซื้อถูกด้วยแล้วก็ได้ของดีด้วยฮะถูกกว่าถูกกว่าที่นี่ฮะ
อืม น่าถูกกว่านะถูกกว่าก็ประสานงานไปด้วยนะบางทีเราอาจจะได้สมาชิกที่สนใจมาเก๊าไปเที่ยวกับเรา
ค่ะ ใช่ใช่นะคะไปเที่ยวกับเรา
นะครับ
ดูซิว่าจะทำตัวเลขได้เป็นยังไง เพราะบางแห่งนะคะก็ราคาห้องเนี่ยไม่ได้แพงนะเขาเพราะเป็นเมืองที่เขาอยากให้คนไปอ่ะไปเล่นคาสิโนไปใครไปแล้วก็อดหยอดเหรียญไม่ได้ รัฐบาลได้สี่สิบห้าเจ้าของสถานที่ได้ห้าสิบห้าเวลานี้ก็มีคนไทยเนี่ยเริ่มไปซื้อกิจการที่นั่นฮะเอ่อทีแรกก็ไปอยู่ตามแนวชายแดนไทยเนี่ยต่อมาเห็นมาเก๊าเออฝรั่งไปลงได้เยอะๆคนไทยก็ไปบ้างนะฮะ
ใช่
ก็ก็คิดว่าต่อไปนะก็จะมีคนไทยที่ที่ร่ำรวยขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ารอบบ้านเรานี่เขามีหมดนะแล้วเขาก็ร่ำรวยเนี่ยเป็นรวยจนคนของเขานี่จนบอกว่ามีทุกอย่าง facility ให้กับราษฎรแล้วก็ต้องคอยคอยดูนะไม่ให้คนอื่นก็ราษฎรจีนอื่นนะเข้าไปเพราะทุกคนก็อยากไปอยู่ฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยนะต่อไปอ่ะจะเป็นสะพานเนี่ยที่เราข้ามเนี่ยนะคะก็จากเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่งเนี่ยแล้วก็จะไปจนถึงฮ่องกงเลยไม่ต้องนั่งเฟอร์รี่โบ๊ทนะ
อ่า
ก็จะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ก็จะสะดวกนะสะดวกเพราะว่าไปลงไปลงที่เครื่องบินได้ที่เดียวหลังจากนั้น
นะ ค่ะ
<coughs> ก็ใช้รถเชื่อม
ค่ะนี่การทำสะพานนะที่มาเก๊าเนื่องจากว่าถ้าในในเวลาที่พายุฝนเนี่ยมันจะแรงนะคะพายุจะพัดแรงเพราะนั้นสะพานของเขาเนี่ยจะต้องมีส่วนที่เรียกว่าไม่ให้พายุเนี่ยนะคะเข้ามากระทบรถถูกกวาดลงไปหมดใช่ไหมเอ่อเวลาที่มีฝนและมีพายุเนี่ยเขาจะวิ่งข้างใต้อะข้างใต้ซึ่งจะเหมือนอุโมงค์
เชื่อม
ข้างใต้สะพานปกติ
ครับ เอาไว้
จะมีเหมือนกล่องอะ
ไว้เอ่อหลบพายุ
เอาไว้หลบ
หลบพายุ
ใช้ใช้เฉพาะเวลาที่มีพายุฝนนะคะ
ครับ
ก็นับว่าก็ได้เตรียมเรื่องไว้อย่างดี เพราะต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเฟอร์รี่โบ๊ทคนนะต้องไปที่ขึ้นที่ท่าใช่ไหมสู้ขับรถไปหรือว่าใช้รถอย่างเราเนี่ยใช้รถเอ่อโค้ชเนี่ยก็สามารถที่จะพาคนเนี่ยนะคะจากมาเก๊าฮ่องกงเนี่ยหรือฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยได้เยอะแยะเหมือนกับไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นั่นแหละ
อ่า ครับ
ไปดิสนีย์แลนด์ก็ก็ไปที่เกาะข้ามข้ามจากเกาะลันตาใช่ไหมไปเกาะลันตาเออก็ใช้ข้ามเหมือนกัน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเอ้ค่าเครื่องบินไปมาเก๊านะ บางครั้งที่เราซื้อได้เนี่ยจะเหมาลำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอัตราการ อัตราค่าเครื่องบินเนี่ยมันถูกมาก นะถูกมากถ้ายิ่งไปเป็นกลุ่มได้นะแต่ว่าลำหนึ่งก็เรียกว่าตั้งสองร้อยคนน่ะมันมันก็เรียกว่า เออไม่จะจะเหมาลำก็ยากแหละแต่
อ่าหมอลำยากแต่ว่าเป็นเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่ก็
ค่ะค่ะ ก็ดีแล้ว
เออเออฮะมันมันมันเป็นเป็นเพื่อนเดินทางกันมากๆมันดีได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ คุยกันแล้วอาจารย์ก็จะได้อธิบายไอ้ต้นไม้ต้นนี้ไปเห็นต้นมะม่วงไปเห็นต้นอะไรต่ออะไรนะฮะของเขาน่ะก็ก็นับว่าเปลี่ยนบรรยากาศให้ได้หลายๆอย่างเอ่อหลายคนก็เห็นว่าเมืองเนี้ยใครไปก็หาว่าไปเล่น
ครับ
คาสิโนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีเอ่อที่ไหนใครก็อยากพาไปนักหรอกแต่เราเนี่ยไปดูได้อะว่า
ก็
ไอ้ของเขานี่ทำยังไงนะไปดูธุรกิจคนไทยที่นั่นด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ
ก็ได้หลายอย่างนะครับ ไป night tour กลางคืนก็อาจจะเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ
โอ้ ข้างข้างกลาง
มาเก๊าใครๆก็อยากจะไปเพราะไอ้ night tour เนี่ย
กลางคืนนะเขาขายของกันถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะร้านยังเปิดอยู่เลยแล้วในเออโรงแรมใหญ่ๆนะก็ไม่ปิดลงง่ายๆอ่ะคือเราก็ไม่เห็นเรากลับสิบโมงสิบเอ็ดโมง
ครับ
เห็นร้านเปิดอยู่เลยล่ะร้านแบรนด์เนมเนี่ยปิดกันกี่โมงนะต้องต้องไป survey ดูแล้วว่าโรงแรมใหญ่ๆเช่น Venetian Sands Wynn นะคะ เอ็ม จี เอ็ม เหมือนกับลาสเวกัสเลยก็มาหมดละ มาบางแห่งเนี่ยเป็นกลุ่มโรงแรมยักษ์อ่ะซึ่งเราก็อยากไปดูเหมือนกันนะหกโรงแรมอยู่รวมกันนะมีพวก ดับเบิลยู อะไรเงี้ยละแต่ที่ดีที่สุดเลยนะคะก็คือมีโชว์เหมือนที่ลาสเวกัสเลยตอนนี้ก็มีโชว์อันหนึ่งนะที่ทุกคนก็ไปดูกันนะเป็นเหมือนกับ เหมือนกับโชว์สวยๆแล้วก็จะมีนักร้องเด็ดๆเนี่ยไปโชว์ที่มาเก๊าเสมอ
ครับก็ท่าน
อยากให้เมืองไทยมีเกาะซึ่งเป็นคาสิโนมีโชว์ดีๆมี facility ให้คนเยอะๆแบบนี้บ้างนะ
ครับก็อาจจะดึง <coughs> ชาวต่างชาติ <coughs> เพิ่มความสนใจ <coughs> ประเทศไทยได้อีก
ค่ะ นะคะ
ระดับหนึ่ง
บอกตรงเลยมีความรู้สึกว่ามันอยู่ที่การจัดการอ่ะจัดการดีเนี่ยนะไม่มีหรอกไม่เห็นเขาก็จะกลัวว่าเด็กของเขาไปเล่นคาสิโนเลยก็มันเข้าไม่ได้อ่ะ
นะ
ใช่ไหมแล้วก็ไม่มีแต่คนจีนอ่ะอู้เป็นเฮโลสารพามา เยอะมากเขาไม่นิดนักท่องเที่ยวไทยนะเพราะว่า ฝรั่งก็มีไอ้เมืองเนี้ยโปรตุเกสเนี่ย
ครับ
นะยังมีการค้าขายอยู่ แต่คนจีนจากแผ่นดินใหญ่นี่เยอะเหลือเกิน ที่ที่ที่
ที่ที่ไปที่มาเก๊า
ข้ามไปเฉพาะ weekend อะไปทำอย่างเดียวอะเล่นเล่นการพนัน
ครับครับ
ค่ะ
เอ๊ะคุณมะนาวมีอะไรเพิ่มเติมไหมตรงนี้
ก่อนจะไปจัดโปรแกรมไปมาเก๊านะคะ Trinity Radio มีโปรแกรมเดินทางท่องเที่ยวเชียงตุงเมืองลาประเทศพม่าค่ะ โดยที่เราจะไปกันวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด พฤษภาคม สาม วัน สอง คืนค่ะ ไปที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ไปเมืองเชียงตุง ไปไหว้พระมหาเมียมุนี วัดพระแก้ว วัดราชฐานหัวขวก วัดพระธาตุจอมคำ และไปชมอดีตที่พักและที่ทำการของข้าหลวงไทย และไปนมัสการพระปางยืนชี้นิ้วที่วัดจอมศักดิ์ค่ะ โดยเราจะพักที่พัก
น่าสนใจจริงๆเชียงตุงเชียงรุ้ง
ครับ
ค่ะ พักที่โรงแรมสามยอดใกล้ตลาดเช้าเชียงตุงนะคะ เป็นโรงแรมสร้างใหม่ และไปเขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองลาค่ะ
เอาละ เห็นไหมเขตเศรษฐกิจพิเศษอีกละ
ครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้เอ่อสามวันนี่มันเป็นอะไรศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะเก้า
อ่า
สิบ สิบเอ็ด
เงินเยอะมาแพงมาสามวันนี่เท่าไหร่
อ่าไม่แพงเลยค่ะ เรามีทั้งไปโดยเครื่องบินและไปโดยรถนะคะ ถ้าไปโดยเครื่องบินจะ
อ่า
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถ้าไปโดยรถจะราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
ค่ะโทรมาที่หกสามหก หกแปดศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่ง
หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ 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 หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง ค่ะ
ศูนย์สอง หกสามหก หกแปดศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่ง
ครับ
สองเบอร์นะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็กลับมาพูดถึงเรื่องมะนาวทีนี้ก็จะให้ทั้งสองคนนั่นแหละคุยนะคะจะขอไปก่อนจะไปขายสลากสลากกาชาดปีนี้ไม่มีงานกาชาดแต่มีสลากนะคะสลากนี้จะออกรางวัลเนี่ยวันที่ห้าก็คือวันเสาร์ที่ห้า
วันที่รายการเราออกอากาศค่ะ
อ่าค่ะก็คงคงจะหาซื้อได้ตอนเช้านิดหน่อยแต่ว่าเขาคงต้องปิดแล้วล่ะเพื่อที่จะรอว่าใครจะได้รถยนต์ใครจะได้ทองคำอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเรียนก็จะขออนุญาตลาไปก่อนครึ่งชั่วโมงนี้ สำสำหรับเรื่องของมะนาวก็จะให้มะนาวพูดเองนะคะค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ